ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมมันอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้เรามา solo rank กันอีกเช่นเคยนะครับ ฮีโร่ที่ใช้วันนี้ก็จะเป็น Liliana นะครับ ก็ หลายคนก็น่าจะสงสัยนะครับว่าทำไมผมถึงใช้แต่ skin เวฟนะ เพราะว่าความชอบส่วนตัวนะครับ ที่เล่น skin นี้นั่นเองนะฮะ ก็อีกไม่กี่วันเนาะน่าจะประมาณวันที่28 29มั้ง skin ใหม่ของ หมาน้อยก็เข้าเนาะ ก็น่าจะอยู่ skin rare เลยแหละ โอเค ดับตัวของเราตอนนี้ก็จะมีสจวตเอมิลี่ อาวีแล้วก็วอลคาร์ดนะครับ ตอนนี้เราชนกับคิกซี่นะ ก็ ช่วงตอนนี้ก็ปล่อยไปก่อนนะ แล้วเลนล่างยังไงครับช็อตนี้ยังไง โอเคมาเก็บ อาเรนไปได้นะฮะ แต่ว่า เอมิลี่ก็น่าจะโดน first blood นะเมื่อกี้ โอเค เลนบนมีประเด็นหรือเปล่า แต่น่าจะมีนะ โอ้โห สจวต ก็เก็บเอลินไปได้นะเมื่อกี้ ส่วนเรายังติด wave กลางอยู่เลยนะฮะ เดี๋ยวต้องขึ้นไปช่วยนิดนึงนะ โอ้ยังไง ฝั่งนู้นน่าจะ มาตีบังกรนะ เดี๋ยวรอดักอยู่บริเวณนี้เลยแล้วกัน เวลยังไม่4นะ เดี๋ยวน่าจะ4แล้ว โอเคบังกร ทำสวยนะครับ โอเคสวยเอาอีกก็มาเติมไฟได้ทันนะ ก็เก็บไปนะ คิวนี้เราค่อนข้างคุ้มนะ แล้วก็น่าจะแถมมังกรด้วยนะ โอเค สวย ช็อตนี้ โอเค ก็พยายามทำคลิปอยู่นะช่วงนี้ แล้วยังไง อาเรนดูเหมือนว่าจะมี fight กับอิมิลี่นะครับ เรามาซ้อนแล้วแต่ว่าฝั่งนู้นมาด้วยนะ นี้ต้องปล่อยนะ เราก็รู้จัด เอมิลี่ไม่รอดนะครับ มา ยังไง โอเคสวย โอเค เราต้อง warp ไปเลนกลางเนาะ เดี๋ยวขอคลิปนิดนึงนะฮะ โอเค เหมือนว่าม้าตี dark อยู่ฮะ เดี๋ยวเราเคลียร์ก่อนนะ มีประเด็นหรือเปล่าอาเลน มาดิ
Here. Is it because of you?
โอเคเรา ค่อนข้างยากนะเจอตัวนี้
ป้อมเลนมังกรของเรา
แล้ว
โจมตี
คิกซี่ทำอะไรอะ เลนบนโอเค แล้วเอาอีรอดไหมอะไม่รอดครับ มาแล้วพกสอง พกสองอะไม่ได้สักกันตัว 4 นาทีนะ ฝั่งนู้นโรมิงแล้วก็ carry เขาหายนะ เอาแล้วสจวตยังไง โอเค ยังรอดอยู่นะสจวตนึกว่าไม่รอดแล้วเมื่อกี้นึกว่าเจอผีเสื้อไปนะ แล้วดูเหมือนว่าไบค์จะ warp ขึ้นมานะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แล้วม้ายังไงครับช็อตนี้
Why did I join Wave?
ม้ายังไง ม้าไง โอเค
Because it's fun.
สวย โอเคได้สอง ม้าไม่น่ารอด โอเค โอเคเรา ค่อนข้างคุม พื้นที่ได้ค่อนข้างดีนะ ช่วงต้นเกมนะครับ เพราะว่าฝั่งเราค่อนข้างเล่นต้นเกมได้ดีกว่าฝั่งนู้นนะ ฝั่งนู้นส่วนใหญ่จะเป็นเลดนะครับ เอา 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 เกือบ ตอนนี้เราต้องออกเป็นตัดเลือดนะ แล้ว เอมิลี่เข้าเดี่ยวแบบนั้นไม่น่ารอดเอาแล้วดันมาเจออาเรนอีก โอเค ไม่น่ารอดนะ โดนปิด ติดหมดแล้ว โอเค ไม่รอดอยู่ดี โดน shutdown ไปนะ แล้วฝั่งนู้นกำลังโซน dark ยังไงครับ ไม่โดนสักกัด skill โอ้โห บอกเลยเอาอีก โหนไปช็อตนี้ยังไง แล้วผมกด skill ไม่ติดสักอันหนึ่ง นึกว่าปกสองเมื่อกี้ก็เลยเข้าไปนะ ไม่เป็นไรยังคุมได้อยู่นะครับ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
แล้วช็อตนี้ แล้วอารินช็อตนี้ครับกำลังลำม้าอยู่ แล้วก็ เอมิลี่ก็ตามคิวตามคาดนะ ต้อง flick มาทางอาวีนะ อาวีโหนไปช็อตนี้ยังไง น่าจะได้เอลิน โอเคสวย แล้วสจวตยังไง dark ตัวนี้เป็นของใคร โอเคสวยเราได้ แต่ว่าต้องแลกกับ2เนาะ ไม่เป็นไรเราเอา Dark Slayer เคลียร์เลนเลยแล้วกันนะ ไม่น่าแตกนะ โอเค เคลียร์ได้อยู่
ของเราถูกโจมตี
แล้วฝั่งโน้นพอได้ เกมนำแล้วก็โอ้โหสวนกลับโอ้ อาเรน ตัวนี้ค่อนข้างเป็นปัญหาของเรานะอาเรน เข้าสู่ ยังไง ชิงชิง โป๊กได้โป๊กไปนะ แต่ว่าฝั่งเราก็เกิดมาแล้วด้วยนะ เอาอีก เดี๋ยวรอ ไงโป๊กสองแล้ว สตันเรียบร้อยครับแบบนี้ อารินน่าจะไม่อยู่แล้วนะครับ โอเค เราต้อง ทำเล่นตรงไหนได้ทำก็ทำไปก่อนนะเอาแล้วเอาอีกยังไงโอ้โหคิกซี่ ต้องถอยนะ โอเคเพื่อนเรามารับแล้วเหมือนกัน late game นี่ค่อนข้างมีปัญหานะเพราะว่าฝั่งนู้นค่อนข้าง late นะ ไม่ว่าจะเป็นไบร์ทเอลินมีน่าแล้วก็ อารินเนาะ ส่วนใหญ่เป็นตัว late หมดนะฝั่งนู้น เรียบร้อย แล้วก็เข้าทีละตัวไม่น่าไหวนะม้าก็ลงจากม้าแล้วด้วย ยังไงรอดไหมโอเคตันให้เพื่อนโอเคยังรอดอยู่ ค่อนข้างเริ่ม มีกลิ่นทะแม่งทะแม่งนะ กิกซี่โอ้โหฟิกมาช็อตนี้ยังไงโป๊กไป โอเคสวย โอเคเรากลับมากับเลือดเต็มนะมีแขกอยู่ในพุ่มไม้นะ เดี๋ยวมาช็อตนี้ดีดแล้ว ฟิกเล่นนะครับ แล้วสชวตเมื่อกี้ <laughs> โอเคน่าจะรอด ตอนนี้เรากำลัง คุมอยู่อ๋อแล้วยังไงช็อตนี้ เอ้ย ต้องถอยหนีกลับมานะแต่ว่าเอาอีกค่อนข้างเล่นดีนะเมื่อกี้ เอาละครับช็อตนี้ยังไงครับ ช็อตนี้ยังไงเราไม่มี carry นะ แล้ววอลขาดยังไล่อยู่นะผมไม่ไล่นะผมเลือด low นะ ค่อนข้าง เข้าไปก็ตายเปล่านะตุยเย่เลยต้องกลับบ้าน ไบ เช็คเราไม่โดนนะ เรียบร้อยเอ้ยโอ้โหนี่เดียว เอ้ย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 ผิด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  มือลั่นมือลั่น ยังไง ขมับแม่ม โอเคต้องตั้งเกมใหม่นะแล้วเอาอีกไปขึ้นสูงแบบนั้นโอเคยังรอดอยู่นะครับ โอเคเราเดินแบบชิวๆไปเลย
Dark Slayer
ขอขวดนิดนึงโอ้แรงอยู่แรงอยู่ เอาเวฟ15ค่อนข้างแรงนะแต่ว่าตอนนี้เราออกเป็นตัดเลือดนะไม่ได้ออกเป็นอโพคาลิปนะ
buff แดงศัตรูยัง
มีนะมีนะ เอ้ยโอ้โหแข็งมาไม่ทันนะ น่าจะให้มาเช็คนะเมื่อกี้ เราเดินเข้าไปเช็คเองเลย แต่ว่าตัดภาพมาตอนนี้ยังไงครับโอ้โหโอเค แล้วอาวีไม่รอดเหมือนกันนะตอนนี้ God Slayer ก็เกิดแล้วด้วยนะ16 นาทีนะแล้วโอ้โหช็อตเดิม น่าจะเช็คก่อนนะเมื่อกี้แล้วฝั่งนู้นได้ใจนะครับ ฝั่งนู้นได้ใจแล้วยังไงโดนหลังอยู่เรียบร้อยครับคิกซี่ล่วงไปแล้วหนึ่งนะเหลือแต่มีหน้าก็ไม่น่ารอดเหมือนกัน โอเคตาย5นะเดี๋ยวรอขึ้นบ้าน เดี๋ยวรอเล่นพร้อมกันนะ ตัดภาพมาอีกทีนึงตอนนี้ครับชลมุนกันมากนะเลนกลาง แต่ว่าเอาอีกเข้าไปล้วง2นะครับช็อตนี้ยังไงได้เป็น อารินมา1นะแล้วก็ แถมอีกเป็นเอลินนะช็อตนี้เขาล่วงไป5ตัวนะเราก็ ขึ้นบ้านนะครับเอมิลี่ก็ ทำร่างมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยเรามีโอกาสจะได้บาเล็กถึง2เลยนะครับ แต่ว่าโดน คิกซี่สกัดดาวรุ่งไปซะก่อนนะสจวตก็เลยขึ้นบ้านไม่ได้นั่นเองนะตอนนี้เราก็ กำลังมาคุมพื้นที่ที่ God Slayer นะเพราะว่าการที่ได้ก็อตตัวนี้มันการันตีถึงการปิดเกมเลยนะครับ โอเคกำลังโซนกันอยู่นะแล้วก็ไบโดนไปหนักนะปก2ยังไงจังหวะนี้แต่ว่าเราแปลงร่างกลับเป็นคนนะแต่ว่าเราโดนสิงจังหวะนี้ยังไง ชนละมุนกันมากนะเลือดค่อนข้างรูแต่ว่าเรามีเกาะเกิดนะ ยังไงกำลังอ้อมอยู่เพื่อเอ้ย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 มีเหลี่ยมเว้ย ไงพอขาด แล้วเรากระโจนน่ะ บอกเลยอย่าเล่นกับระบบนะครับ สจวตเอ้ยเอ้ยเอ้ย กลับบ้านไป คิกซี่คิกซี่ช็อตนี้ยังไงไม่โอเค โอเคโอเค โอเคสจวตโทษทีเพื่อนเมื่อกี้ ดูแต่คิกซี่ก็เลยไม่ได้เช็คสถานการณ์เท่าไหร่ เรียบร้อย ไม่ต้องวับไอ้สวัสดีครับมาดี รอเพื่อนนะรอเพื่อน โอ้ยังไงโอ้ถึงเรียบร้อยแบบนี้ครับเสียเกิดครับเราซื้อเคียว ไม่ทันอีกครับสับของค่อนข้างช้าเมื่อกี้ แล้วยังไงมาดีกระโหลกไปแล้วช็อตนี้ยังไงพุ่งทะยานไปแล้วก็ลงออกจากม้าลงออกจากม้าแล้วก็ได้กิกซี่ไปแต่ว่าตัวเองก็ไม่รอดเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็ โอเคตอนนี้เกิดใหม่นะ ฝั่งเราก็มีโอกาสตีก๊อตสักทีนะครับโอเคได้เป็นที่เรียบร้อยฝั่งนู้นก็ต้องถอยไปการบ้านตัวเองนะ ช็อตนี้เราค่อนข้างได้เปรียบแล้วนะเพราะว่าเรามีก๊อตนะ โอเคถือไปเช็คไปเช็คไปก่อนนะ โอเคเดี๋ยวรอจังหวะนะครับ แล้วไปยังไง มาเข้าไป ตัวเดียวเราเข้าไปถึงเอลินนะครับโอเคได้เอลินมา1นะครับแล้วก็มีมีน่าอยู่1ตัว กิกซี่กำลัง ล้างเลนอยู่บนนะเอาอีกเข้าไปแล้วช็อตนี้ยังไงได้กิกซี่มาเหลือแต่มีน่านะครับ ว่าอารินตอนนี้หายนะไม่รู้อยู่ไหน มีโอกาสขึ้นบ้านได้สูงค่อนข้างมากนะครับช็อตนี้ยังไงครับบ้านแตก3แบบนี้คลิปเข้าเป็นแวนการ์ด ไม่รู้กี่ตัวครับเดินมาอยู่3ช็อตนี้ยังไง อารินต้องฟิกออกนะ เรามีแข็งเรามีเกิดเรามีเคี้ยวเรียบร้อย ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการ solo rank วันนี้เราใช้เป็น Liliana นะฮะก็กลับมาอีกครั้งนะครับอุ่นเครื่องนะครับ warm up ไว้ก่อน ก่อนที่ skin มัลติเคิลก็จะเข้ามาเร็วๆนี้นะน่าจะเป็นสิ้นเดือนนี้นะครับ ก็เตรียมไว้แล้ว นะก็รู้นะว่าต้อง เท่าไหร่ <laughs> โอเคถ้าคุณชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ไว้ผมด้วยนะครับและที่สำคัญก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆลงคุณก็จะไม่พลาดในการรับชมคลิปก่อนเพื่อนนั่นเองนะฮะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย